มหาบุญสุดอลังการ มหาสงกรานต์สร้างกุศลใหญ่เป็นกำไรชีวิต ขอเชิญร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์เพื่อประดิษฐานองค์พระพุทธชินราชขนาดหน้าตัก 99 นิ้ว และทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างคานชั้นสองอาคารหลังใหม่ ในอาคารประกอบไปด้วยหอสวดมนต์หอฉันและกุฏิพระสงฆ์ณวัดหนองอ้อตะวันตกตำบลหนองอ้ออำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ในวันเสาร์ที่ 15 เมษายน 2566 นี้กำหนดการ เวลา 7 นาฬิกาพิธีบวงสรวง เวลา 9 นาฬิกา 39 นาทีสวดเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์และเวลา 11 นาฬิกา 49 นาทีเริ่มพิธีวางศิลาฤกษ์และยกองค์พระพุทธชินราชเพื่อประดิษฐาน ฉะนั้นจึงขอเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ร่วมงานบุญมหากุศลครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน บุญใหญ่สุดคุ้มค่าพลาดไม่ได้โดยเด็ดขาด 15 เมษายน 2566 นี้ ร่วมงานวางศิลาฤกษ์เพื่อประดิษฐานองค์พระพุทธชินราชขนาดหน้าตัก 99 นิ้ว และทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างคานชั้นสองอาคารหลังใหม่ ณ วัดหนองอ้อตะวันตก ตำบลหนองอ้อ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี
สิบนิ้ววันทาและมาบอกบุญเชิญนะคุณ มารวมใจ ทำบุญสร้างวัดสละกันไป ไม่ใช่เรียรายแต่มาบอกบุญเสนาสนะ มันผุพังคอยความหวังจากคุณ